สวัสดีสมาชิกนะคะที่ติดตาม pik ในช่องทาง YouTube นะคะหรือว่าหลายๆช่องทางนะคะ ที่พี่ pik ได้ทำการอัดคลิปวิดีโอไว้นะคะหลายๆช่องทางนะคะ สำหรับวันนี้นะคะพี่ pik ก็นะคะได้มาอยู่นะที่ที่มันมีบรรยากาศค่อนข้างจะนะคะธรรมชาติมากนะคะโอโซนธรรมชาตินะคะท้องทุ่งท้องนานะคะแมกไม้ใบหญ้านะคะมันทำให้พี่ pik นะคะได้รับนะคะอะไรที่มันเป็นธรรมชาตินะคะอะไรที่มันไม่ได้ปรุงแต่งมาก นะคะธรรมชาตินะคะที่เราสามารถที่จะเสพสิ่งเหล่านี้นะคะเพียงเพื่อให้ตัวเราเนี่ยรู้สึกว่าวันนี้นะคะทุกสิ่งทุกอย่างนะคะที่เราพยายามจะสร้างพยายามจะเมคขึ้นมานะคะเพื่อที่จะให้ตัวเรารู้สึกว่านั่นคือความสุขบางครั้งความสุขจริงๆมันไม่ได้อยู่ที่การเมคหรือการสร้าง ความสุขที่แท้จริงก็คือการที่เราไม่ต้องวิ่งหาไม่ต้องวิ่งตามไม่ต้องไขว่คว้าแล้วก็เป็นตัวของตัวเองมากที่สุด ที่สุดแล้วพอคุณถึงจุดหนึ่งวัยหนึ่งคุณจะเข้าใจคำนี้ค่ะว่าวันนี้ที่สุดแล้วนะต่อให้เรามีเงินมากมายขนาดไหนนะคะต่อให้เราพยายามดิ้นรนสู้แข่งขันกับคู่ต่อสู้นะคะคนที่ทำอาชีพเดียวกันนะคะเราก็แข่งกันดีแข่งกันได้ผลัดกันขาดทุนผลัดกันได้ผลัดกันเสียนะธุรกิจมันเป็นอยู่อย่างนี้ค่ะวนเวียนอยู่แบบนี้ นะคะที่สุดแล้วถ้าเกิดคุณเหน็ดเหนื่อยมากๆถ้าเกิดคุณเข้ามาสู่ช่วงอายุวัยหนึ่งเช่นพี่ pik เนี่ย คุณจะเข้าใจและคุณก็จะมองทุกสิ่งทุกอย่างอย่างเป็นกลางที่สุด วันนี้พี่ pik มองทุกอย่างอย่างเข้าใจนะคะแล้วก็เป็นไปค่ะว่าวันนี้นะคะวันหนึ่งเราเคยเป็นคลื่นที่มันมาแรงนะในธุรกิจ ในวันหนึ่งนะคะในวันหนึ่งวันใดที่ถ้าวันหนึ่งมันจะมีคลื่นลูกใหม่เข้ามาแทนที่เรา นะคะเพียงแค่เราเข้าใจมันว่าทุกสิ่งทุกอย่างที่มันสดใหม่ คนจะชอบ เขาเรียกว่าคลื่นลูกใหม่นะคนก็จะชอบ คนก็จะรู้สึกว่ามันเป็นอะไรที่แปลกใหม่สดใหม่ ที่สุดแล้วคนที่สดใหม่ในวันนี้ ที่สุดแล้วนะคะอีกไม่กี่ปีข้างหน้า เขาก็จะกลายเป็นของที่ เคยสดใหม่ แต่ไม่ใช่ณปัจจุบันแล้ว นะการที่วันนี้นะคะเราทำธุรกิจ นะคะพี่ pik ทำธุรกิจเกี่ยวกับเสื้อผ้า ถามว่าเรายิ่งทำเรายิ่งมั่นคงไหมแน่นอนค่ะธุรกิจอะไรก็ช่างที่มันนานแล้วแต่มันต้องปรับกลไกรูปแบบการตลาดนะคะให้มันทันยุคทันสมัย เราก็จะสามารถที่จะอยู่ไปได้ในทุกสภาวะทุกเศรษฐกิจที่มันเกิดขึ้น อะไรก็ช่างค่ะธุรกิจคำว่าธุรกิจ ไม่ว่าจะเศรษฐกิจดีหรือไม่ดีผลกระทบมันเกิดขึ้นแน่ มันจะกระทบไปในรูปแบบของคำว่าดีหรือไม่ดีนะคะอันนี้มันก็อยู่แต่ว่าช่วงไหนสภาวะไหนมันกระทบมากกระทบน้อย นะถ้าเกิดคนทำธุรกิจนะคะที่ทำธุรกิจมานานจะเข้าใจ ว่าความอดทน ความขยัน ความหมั่นเพียรเท่านั้น จึงจะนำพา นะคะทำไมคนจึงสมัยนี้นะปิ๊กมองว่าเด็กสมัยนี้เก่งนะ เด็กสมัยนี้เก่ง เด็กสมัยนี้รู้จักนะคะรู้จักหาเงิน รู้จักช่องทางการหาเงินได้ดีกว่าคนสมัยก่อน สมัยก่อนตอนที่พี่ปิ๊กนะเริ่มเติบโตมันไม่มีสื่อโซเชียลค่ะทุกคน สื่อโซเชียลมันไม่มีทำให้การทำอะไรสักอย่างหนึ่งเนี่ยมันก็ค่อนข้างจะยาก แต่สมัยนี้ถ้าเกิดว่าเรามีออนไลน์นะเรามีโทรศัพท์ดีๆสักเครื่องหนึ่ง หรือสินค้าอะไรที่เราอยากจะขาย เราโพสต์ลงเราได้ขายแล้วค่ะทุกคน เราได้ขายแล้วเราได้เงินแล้ว สักพักหนึ่งเงินมันก็จะลอยเข้ามาใน นะคะ Messenger ปิ้งนะเราก็ได้เงิน เนี่ยแหละค่ะกลไกการตลาดที่มันค่อนข้างจะเปลี่ยนมากๆ ถามว่ากลไกการตลาดที่เปลี่ยนไป เรายังคงใช้ชีวิตแบบเดิมๆได้ไหม ถ้าเรายังคงใช้ชีวิตแบบเดิมๆ บริหารงานแบบเดิมๆ ทุกอย่างเหมือนเดิม เราจะถอยหลังค่ะทุกคน เราไม่ต่างอะไรจากการย่ำอยู่กับที่แล้วก็เดินถอยหลังไป นะยุคการตลาดแบบนี้เราต้องทำยังไงก็ได้ ให้ตัวเราธุรกิจของเราปรับรูปแบบให้มันทันกับเขา โลกหมุนเร็วมาก วิวัฒนาการก็หมุนเร็ว ในระหว่างที่เราหลับเนี่ยวิวัฒนาการมันเปลี่ยนไปแบบไหนต่อไหน คนที่เขาคิดทำนู่นทำนี่เขาก็พัฒนาต่อยอดสมองเขาไปเรื่อย เพราะฉะนั้นถ้าเกิดเรายังคงทำเหมือนเดิม ซ้ำๆเหมือนเดิม เราจะไม่รอด ยุคการตลาดตอนนี้นะคะพี่ปิ๊กเริ่มมองแบบ อันนี้คือการตลาดแบบตอนนี้จริงๆนะทุกคน ตอนนี้คนเนี่ยซื้อออนไลน์กันเยอะก็จริง แต่สำหรับพี่ปิ๊กเองนะคะ ช่วงประมาณสิ้นปีนี้ค่ะ พี่ปิ๊กมองว่าตอนนี้กลางปีเนาะพี่ปิ๊กมองว่าสิ้นปีนี้ค่ะ ประมาณปลายปลายปีเนี่ย รูปแบบกลไกการตลาดจะเปลี่ยนขึ้น จะเปลี่ยนแน่นอน เปลี่ยนในรูปแบบไหน เปลี่ยนในรูปแบบของคนจะนะคะจับจ่ายใช้สอยแบบ หยิบจับต้องสินค้าได้มากขึ้น นะคะ เพราะคนจะเริ่มเอื่อมกับโซเชียลส่วนหนึ่ง ในส่วน 20-30% จะเบื่อสินค้าไม่ตรงปกบ้าง แล้วก็เราไม่ได้เห็นของเลย บางคนอยากซื้อของเราอยากได้เลย เราอยากหยิบจับ เราอยากรู้สึก เราอยากสัมผัส ว่าตัวนี้ผ้าดีไหมนู่นนี่นั่นอะไรยังไงอะไรเงี้ย นะคะ แล้วก็ตอนนี้นะคะ คำว่าโซเชียลมันเป็นเหมือนกับ เหรียญสองด้านนะทุกคนนะคะ บางทีซื้อของไม่ตรงปกบางทีโอ้โหรีวิวซะดีเลย แต่ว่าพอได้มาจริงๆแล้วแบบโหแบบแย่มากอะไรเงี้ยนะมันก็เลยทำให้คนเนี่ยนะคะส่วนหนึ่งนะคะก็จะกลับไป ช้อปปิ้งกลับไปได้เห็นของได้สัมผัสของแล้วก็จ่ายเงินยื่นหมูยื่นแมวกันมากขึ้น นะคะทีนี้นะคะในช่วงหนึ่งนะช่วง2ปีที่ผ่านมาเราประเทศไทยทั่วโลกเจอวิกฤตโควิด นะคะที่หนักหนาสาหัสมากประเทศไทยก็หนักหนาสาหัสณตอนนี้ที่ปิ๊กอัดคลิปอยู่ก็ถือว่าหนักมากยังมียอดผู้ติดเชื้อนะคะที่เช็คที่ตรวจเจอเนี่ย 14,000 แต่ว่าที่ไม่เจออีกเท่าไหร่ นะแต่ว่าสำหรับตัวพี่เองนะพี่ปิ๊กจะมองไปแบบกว้างๆมองไปมุมรวมๆนะคะว่า เดี๋ยวสักพักหนึ่งนะคะ ประมาณสิ้นปีนี่แหละพี่ปิ๊กว่า คนจะเริ่มกลับมาจับจ่ายใช้สอยกันอย่างปกตินะมากขึ้นกว่าตอนนี้ นะคะทีนี้นะคะการที่วันนี้เราทำการตลาดออนไลน์อยู่แล้วมันดีอยู่แล้วค่ะแต่ว่ามันจะดีกว่าค่ะถ้าเกิดคุณแบ่งให้มันเป็น2ตลาดก็คือตลาดออฟไลน์ด้วยแล้วก็ออนไลน์ด้วยนะคะมันจะดีค่ะวันนี้ออนไลน์ไม่ได้วันนี้ออฟไลน์ได้มันจะพยุงกันไปค่ะทุกคนให้มันทันแล้วก็โพสต์ทิ้งไว้บ้างแล้วก็ไปในทุกๆช่องทาง ค่ะมันจะต้องทำในรูปแบบของควบคู่กันไปไม่ทำอย่างใดอย่างหนึ่ง นะคะ ต้องทำควบคู่กันไปค่ะทุกคน นะคะสำหรับช่วงนี้นะคะช่วงที่หลายๆคนอาจจะเริ่มเบื่อกับออนไลน์แต่หลายๆคนก็อาจจะกำลังจะเริ่มเอาตัวเองขยับเข้ามาบางคนทำจนเบื่อบางคนทำจนเคยประสบความสำเร็จมากๆแล้วก็ตอนนี้ก็เริ่ม drop ลง แล้วก็เริ่มท้อเริ่มมีความรู้สึกว่าทำไมวันนี้ เราถึงไม่ได้เหมือนวันนั้นทำไมวันนี้มันจึงไม่เหมือนเดิม อะไรก็ช่างค่ะที่ นะคะที่ อะไรก็ช่างที่มันยึดติดคำว่าเดิมๆมันจะไม่สามารถไปต่อได้ แต่อะไรที่มันพัฒนาและหมุนไปตามวงล้อของมันแล้วก็ตามมันให้ทันมันจะสามารถไปได้ขับเคลื่อนไปได้ ทุกอย่างต้องทำให้มันตามน้ำค่ะทุกคนถ้าเกิดเมื่อไหร่ที่เกิดคุณเอาตัวเองไปทวนน้ำเนี่ย การเดินของคุณมันจะมีปัญหาแน่นอน เพราะฉะนั้นอะไรก็ช่างค่ะ นะคะ วันนี้เขาชอบอะไรเราตามให้ทันวันนี้อะไรที่มันสามารถไปต่อได้วันนี้อะไรที่มันไปต่อไม่ได้แล้ววันนี้ อะไรที่มันจะหยุดนิ่งอยู่กับที่ ทุกสิ่งทุกอย่าง ทุกการเติบโตทุกความสำเร็จ อยู่ข้างในค่ะทุกคน ถ้าข้างในสำเร็จข้างนอกก็จะออกมาเป็นรูปแบบของการกระทำนะคะความคิดสำคัญมากค่ะทุกคนความสำเร็จจะ บังเกิดก็ต่อเมื่อเรามีความคิดความคิดจะสำเร็จก็ต่อเมื่อการกระทำเราออกมาในรูปแบบของการกระทำออกมาในรูปแบบของความพยายามความตั้งใจความสำเร็จมันอาจจะไม่สูงสุด ความสำเร็จเราอาจจะไม่ถึงจุดที่เราต้องการแต่ขอให้คุณคิดไว้เสมอค่ะว่าอย่างน้อยคุณได้ให้มีโอกาสให้ตัวเองได้ลงมือทำได้ลงมือเริ่มได้ลงมือคิด นี่คือสิ่งที่คุณนะคะให้ตัวเองนะเราไม่ได้ให้ใครเราอยากทำอะไรสักอย่างหนึ่งเราใช้คำว่ากลัว นะกลัวไม่กล้า นะคะคนอื่นขายเยอะแล้วถ้าเกิดคุณมีความคิดนี้เมื่อไหร่ สิ่งที่คุณจะทำคุณไม่ต้องทำเพราะว่าคุณได้สร้างอัตราตัวตนให้กับตัวคุณเป็นที่เรียบร้อยแล้วเพราะฉะนั้นความสำเร็จมันจะไม่บังเกิดแน่นอนค่ะทุกคน พี่pikเป็นกำลังใจให้ทุกคนนะคะขอให้ทุกคนที่ติดตามในทุกๆช่องทางประสบแต่ความสำเร็จ คิดประกอบกิจการใดๆขอจงสำเร็จสำเร็จดีงามทุกประการค่ะทุกคนนะขอบคุณนะคะที่ติดตามกัน